อำลาวงแสงทองไปแล้วเนี่ย แล้วไปโผล่ขึ้นวงใหม่ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายโดนดราม่าถล่มหนักเลยในตอนนี้นะครับผม เกิดอะไรขึ้นสำหรับอดีตศิลปินของทางหมอลำแพรวพราวแสงทอง นั่นก็คือน้องฮาร์ทพีรพัฒน์นะครับ
อืม
เป็นอดีตศิลปินของทางวงหมอลำแพรวพราวแสงทองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าและล่าสุดนะครับ
อืม
น้องก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาว สองสาม โพสต์ เพราะว่าน้องโดนดราม่าหนักเลย
ค่ะ
หลังจากที่น้องเนี่ยได้ลงจากวงแพรวพราวแสงทองไปแล้ว แล้วน้องไปโผล่ขึ้นวงอลังการโชว์
ค่ะ ซบวงใหม่ อ่าใช่ค่ะอืม
อืม เสร็จแล้วเนี่ย แฟนคลับเนี่ยเหมือนไม่พอใจ ไม่พอใจน้องนะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์เอ่ยอะไรเอ่ยแบบเยอะแยะมากมายถึงขั้นเลิกติดตาม แล้วก็ไปบอกถึงขั้นมีคนว่าน้องอ่ะโกหกในเรื่องของเหตุผลที่น้องลง เพราะน้องตอนนั้นน้องใช้เหตุผลว่าน้องจะไปเรียนต่อ
ค่ะอืม
อืมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเราลองเรามาลองดูกันหน่อยดีกว่า
อ่ะก็คืออย่างที่ว่าละค่ะหลายๆคนจะทราบกันดีว่าฤดูกาลที่แล้วเนาะน้องฮาร์ทเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกหรือว่าเป็นหนึ่งในศิลปินของเอ่อแพรวพราวเสียงทองเนาะแต่น้องเนี่ยได้มีการลานะคะลาลงหรือว่าอ่าขอผู้บริหารนะคะบอกว่าขอลงจากคณะหมอลำเสียงทองเหตุผลนั่นก็คือเพื่อที่น้องเนี่ยจะไปเรียนต่อ
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
ค่ะซึ่งน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาอะไรทางด้านผู้บริหารก็ตกลงโอเคแล้วก็ไม่มีประเด็นอะไรกัน
ครับผม
แต่ทีนี้นะคะชาวเน็ตหรือว่า เอฟ ซี ทาง เอฟ ซี แฟนคลับทางด้านแสงทองเนี่ยกลับมองว่าน้องเนี่ยนะคะโกหกบอกว่าไปเรียนต่อแต่เอ๊ะได้มีการประกาศไปโผล่ซบวงใหม่
อืม อืม เช่นวงอลังการโชว์
ไหนว่าจะไปเรียนต่อใช่ค่ะ
อืม อ่ะ
อืม
แล้วน้องก็เลยออกมาเคลื่อนไหวนะครับ บอกว่าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ หากติดตามผมตั้งแต่วันแรก ผมชัดเจนตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เลยนะ
ค่ะ
คือผมไม่ยุ่งในเรื่องส่วนตัว
ค่ะ
ผมอะขอโอกาสมาทำงาน
ค่ะ
ผมชัดเจนมาเสมอ เสมอมา อืม
ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้ ผมเลือกที่เรียนก็คือมราชภัฏอุบล อ่า ราชภัฏอุดร
ค่ะ
อ่า และวงที่ผมทำงานแบบไม่กระทบกับวง แล้วก็ไม่กระทบกับงาน กระทบกับวงน้อยที่สุดเนี่ย ก็คือวงนี้แหละ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
พร้อมกับมีการแคปแชทที่มีการคุยกับแม่ยุ้ยนะคะในวันที่
ครับผม
ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วย
อืม
พร้อมกับรายละเอียดนะคะทุกคน ค่ะ
ครับผม ในวันนั้นที่แม่ยุ้ยโพสต์อะเนาะพี่พี่พี่ยุ้ยโพสต์มาผ่าน
ค่ะ
Facebook ชูวิทย์คำภาละนะครับ วันนั้นพี่ยุ้ยบอกว่าน้ำตาจะไหล
ค่ะ
ไม่ว่าหนูจะเดินเส้นทางไหน
อืม
ย่อมมีอุปสรรคเสมอ อ่าค่อยๆคิด
ค่ะ
ค่อยๆเดิน เดินอย่างระวังนะลูก ไม่ว่าหนูจะเลือกเดินสายไหน แม่ก็ยังรัก รักหนูเหมือนเดิมนะลูก เพราะหนูคือลูกชายของแม่ แม่จะรอวัน แม่จะรอดูการเติบโตของหนูนะ คนเก่งก็คือได้แคปแชทของน้องฮาร์ทเนี่ย เอามาโพสต์ในวันนั้นนะ ตั้งแต่ ยี่สิบ มิถุนาแล้วนะ
ค่ะ
แล้วในแชทเนี่ยเขาคุยกันว่ายังไงบ้าง
ค่ะอืม เขาก็บอกว่านะแม่ยุ้ยครับ ผมตัดสินใจดีแล้วนะครับ ผมขอลงก่อน ขอลาวงครับ
ครับ
เมื่อได้ที่เรียนผมจึงจะหาสมัครร้านหรือวงที่ใกล้มหาลัยอ่ะเขาก็บอกนะว่าเขาได้ที่เรียนแล้ว
ครับ
เขาก็จะหาสมัครวงหรือว่าร้านใกล้มหาลัย ถ้าไม่มีผมก็จะเรียนอย่างเดียวครับ
ครับ
กราบขอบคุณแม่ยุ้ยแม่แพรวที่ครั้งหนึ่งเคยให้โอกาสผมได้ทำตามฝัน บุญคุณครั้งนี้ผมจะเก็บไว้ไม่ลืมตลอดไปครับแม่
อืม ครับ
อืม
อืม แล้วก็บอกอีกนะครับว่าผมจะไม่เอ่ยคำลานะแม่นะครับแม่ และผมหวังว่าความเป็นลูกเป็นแม่มันจะยังคงอยู่เหมือนเดิม
อืม
ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าผมจะอยู่ที่ไหน ฮาร์ทรักแม่ยุ้ยมากนะครับ อ่า แล้วก็พี่ยุ้ยก็ตอบกลับมาบอกว่าประมาณว่าถ้าตัดสินใจดีแล้วแม่ก็เคารพการตัดสินใจประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้น้องก็เอามาให้ดูเพราะว่าน้องโดนดราม่าในเรื่องของคนไปบอกว่าน้องเนี่ยบอกว่าจะไปเรียนต่อจะไปนู่นนี่นั่นคือเขาอาจจะไม่ได้อ่านในรายละเอียดนะใช่ไหมที่น้องคุยกับพี่ยุ้ยอ่ะที่พี่ที่พี่ยุ้ยแคปมาโพสต์น่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเขาอาจจะรู้แค่ว่าน้องเนี่ย
อืม
คือรู้รู้แบบเบื้องต้นรู้แบบคร่าวๆ
ครับ
ว่าน้องเนี่ยได้มีการยุติบทบาทแล้วเนาะก็คือไม่คือยุติบทบาทเพื่อที่จะไปเรียนต่อ
อือฮึ ครับ
แต่น้องได้มีการประกาศนะคะ ขึ้นวงใหม่ก็อาจจะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้าใจผิดในตัวน้องได้
ครับ
น้องก็เลยมาอธิบายในมุมของน้องว่า คือจริง ๆ แล้วน้องตั้งใจที่จะไปเรียนต่อจริง ๆ แต่ถ้าสมมติว่ามีวงหรือว่ามีร้าน เป็นร้านนั่งดื่มอะไรประมาณนี้ที่น้องสามารถไปร้องเพลงหาเงินเข้ากระเป๋าได้ น้องก็จะร้องไปด้วยเรียนไปด้วย แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีวงหรือว่าร้านน้องก็จะเรียนอย่างเดียว อันนี้คือตามแชทที่น้องพูดเนาะ
ครับผม
อืมแต่อลังการโชว์น่าจะอยู่ใกล้กับที่เรียนของน้อง
อ่าอลังการโชว์ก็คือเป็นหมอลำจากทางอุดรธานีไง สำนักงานของเขาคืออยู่จังหวัดอุดรธานี
ใช่ ค่ะ
อ่า แล้วน้องก็เลือกเรียนที่ราชภัฏอุดร
อืม
อืม นั่นแหละ
ก็นี่แหละค่ะ คงเป็นเหตุผลที่ อ่าทำให้น้องตัดสินใจเนาะก็คือขึ้นกับอลังการโชว์ อันนี้มันก็ไม่ผิดแต่คือตัวน้องเองกับทางด้านผู้บริหารแสงทองเนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลย
ครับ อือฮึ อืม
ซึ่งชาวก็วอนชาวเน็ตนะคะ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจในตัวน้องด้วย ซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจน้องอยู่ดี น้องก็เลยได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวอย่างละเอียด
อ่า
เลยค่ะอ่ะขออ่านโพสต์นี้แล้วกันเนาะทุกคนค่ะ
ครับ
ในคืนที่ท้องฟ้ามืดนะคะ เราจะเห็นดาวชัดเจนที่สุด บางดวงมองชัดๆแล้วยิ่งสวยมาก บางดวงมองชัดๆแล้วไม่สวยและน่ากลัว น้องฮาร์ทกราบขอบพระคุณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แยกแยะได้และเข้าใจน้องฮาร์ท กลุ่มคนนี้คือคนที่คอยให้กำลังใจมาตลอด เพราะผมเองชัดเจนแต่วันแรกอยู่แล้ว ว่าผมเลือกวงที่สะดวกกับการเรียน ซึ่งนะคะณขณะนั้นวงแสงทอง ผมก็เดินเข้าไปแบบไม่ได้สนดราม่าใดๆ ไม่สนคำถามต่างๆ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัว เพราะผมมาขอโอกาสทำงานแค่นั้น และในวันนี้ก็เช่นกัน กับวงที่สะดวกกับการเรียน ต่อของผมคืออลังการโชว์ ผมก็เลือกวงนี้และจะทุ่มเทกับงานให้เต็มที่ตราบที่เท่า ตราบเท่าที่นะคะอยู่วงนี้ การที่ผมออกจากแสงทอง แฮชแท็ก ไม่มีเหตุผลหรือความจำเป็นใดที่ผมต้องโจมตีวงเก่า
ครับ
เพราะก็คือวงที่ให้โอกาสวงที่นะคะให้โอกาสแรกกับผม และตลอดเวลาผมพูดเต็มปากว่าไม่เคยทำให้องค์กรเสียหายทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทางตรงและทางอ้อม
ครับ
ตลอดจนการวางการวางตัวและทำหน้าที่ของผมทุ่มเทเสมอ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงผมกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยที่คอมเมนต์ลบกับผม ผมอ่านครับ แต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยไม่เคยเม้นหรือให้กำลังใจผม บางคนมาเม้นผมครั้งแรกคือมาด่าเนี่ยแหละครับ แฮชแท็กสุดท้ายนี้ขอยืนยันคำเดิมว่า น้องฮาร์ทจะอยู่ที่ไหนก็คือน้องฮาร์ทคนเดิม ยืนหยัดบนความเหมาะสมและจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจน แฮชแท็กขายคุณภาพผลงานเช่นเดิม ขอพื้นที่เพียงสร้างผลงาน ขอบคุณแม่ๆที่เข้าใจและรักรักผมจากหัวใจจริงฝากเมตตาและเข้าใจผมด้วยนะครับ แฮชแท็กฮาร์ทพีรพัฒน์ แฮชแท็กหมอลำอลังการโชว์ แฮชแท็กเสียงวิหคค่ะ
ครับผมอ่ะนี่น้องก็ออกมาโพสต์ร่ายยาวเนาะหลังจากที่
ค่ะ
น้องก็เพิ่งโดนดราม่าจากทางคอมเมนต์เนาะจาก เอฟ ซีแฟนคลับนั่นแหละอ่ะพี่น้องครับอ่ะก็คือน้องฮาร์ทก็เปิดตัวกับหมอลำอลังการโชว์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับในฤดูกาลหน้าเนาะปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับล่าสุดก็ฮาร์ทพีรพัฒน์แฟนเพจก็ได้อ่าโพสต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับหมอลำมีเกิดใหม่มามากมาย อ่าเพื่อเป็นทางเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ชมได้เลือกฟังเลือกดูนะครับ และสามารถดูได้หลายวงพร้อมกัน อ่าแล้วก็เป็นสีสันเป็นทางเลือกนะครับ เหมือนเปิดทีวีนะแม่แม่เปลี่ยนช่องไปมาได้อ่าในวันนี้ฮาร์ทได้มีโอกาสสังกัดกับวงใหม่ในนามของน้องฮาร์ทพีรพัฒน์เสียงวิหคอลังการโชว์ ขอน้อมกราบฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ เปิดใจให้บักลา อีกจะค้นแน่เด้อครับอ่าเพราะชีวิตของน้องฮาร์ทบนเส้นทางสายเนี้ย หากขาดแฟนคลับ ขาดกำลังใจจากผู้ฟังก็คงจะเดินต่อไปไม่ได้ แฮชแท็กกำเนิดใหม่ไปด้วยกันแฮชแท็กฮาร์ทพีรพัฒน์แฮชแท็กเสียงวิหคแฮชแท็กอลังการโชว์แล้วก็เป็นการแชร์โพสต์ของหมอลำอ่าจากเพจหมอลำอลังการโชว์ออกมานะครับหมอลำอลังการโชว์เนี่ยเขาก็โพสต์บอกว่ายินดีต้อนรับน้องฮาร์ทพีรพัฒน์เสริมทัพหมอลำอลังการโชว์ปีหนึ่งครับ
อืม
อืม
อ่ะ
เอ
คืออ่ะตรงนี้เราเราอ่าน
๊ คอปเตอร์ก็อยู่กับอลังการโชว์นี่เนาะ
ค่ะ คือจะบอกว่าตรงนี้เนาะทุกคนฝากถึง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับที่เคยไปต่อว่าทางด้านน้องฮาร์ทละกันเนาะให้ทุกคนเคลียร์แล้วก็เข้าใจนะคะ
ครับ
วัตถุประสงค์หรือว่าจุดประสงค์ของน้องจริงๆ ก็คืออยากให้ทุกคนเนาะหยุดดราม่านะคะ เด็กคนหนึ่งที่เขาตั้งใจทำงานหาเงินหาเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองตัวเองเรียนแล้วก็ให้มองที่ผลงานจะดีกว่านะคะ
อือฮึ ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องฮาร์ทนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอลำอลังการโชว์ด้วยนะ ฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยเขาเปิดตัวมาแบบนี้แสดงว่า หมอลำวงนี้เขามีไม้เด็ดนะ อ่าแล้วก็ศิลปินดังๆ
ค่ะ
ก็เข้าไปอยู่ในอลังการโชว์ก็เยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะ
มารอดูกันนะครับว่าทางหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาจะสร้างหมอลำอลังการโชว์มาในรูปแบบไหน
จริง
แต่เราเชื่อมั่นเนาะในศักยภาพของผู้บริหารว่าเลิศแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ฝากสำหรับ
ค่ะ
เอฟ ซี ของที่เก่านะครับ อย่าไปดราม่าน้องเลยเนาะในเมื่อน้องเลือกแล้วน้องตัดสินใจแล้ว เราควรเคารพการตัดสินใจของน้องนะครับ ก็ควรจบดราม่าชอบที่ไหน เราก็อยู่ที่นั่น แล้วก็รักวงไหนเราก็เชียร์วงนั้น นั่นแหละพี่น้องครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางหมอลำแพรวพราวแสงทองในฤดูกาลหน้าด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ